ก็ได้ <laughs> เราไม่ได้ทำอะไรอยู่ที่นี่ก็เย็นสบายดี
ได้ครับ ได้ครับ
ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
นั่งนี่แล้ว จริงเหรอนั่งอยู่เนี่ยเหรอ ปิดตูตรงไหนอ่ะ มีคนมาปิดจริงเหรอแม่ ใครมาปิด
ตาผีนั่นแหละ <laughs> วิญญาณ
ใครใครเอาเตียงใคร มันไม่พอใจเหรอมาคุกคาม
เขาอยากได้บุญ
อ๋อ
พญานาคอยู่ข้างอะไร
ปิด ปิดประตูใส่เลยเหรอแม่
ไม่ไม่เตียงของแม่เขาก็กลึกกลึกอยู่ตลอดเวลาเขาอยู่ข้างล่างนะ พูดไปก็เท่านั้นละไม่ใครเห็น
ไม่แล้วไอ้หน้าต่างข้างหลังมีคนมา
ปิดปิดบานเดียวแม่รู้อยู่
แล้วพี่คุยอยู่ไหม
ไม่มีลมเขามาปิด
แล้วพี่คุยอยู่ไหมนะ
ฮะ
อ๋อปิดดังตึ้มเลยเหรอ แล้วพระอาจารย์อยู่ไหม
อาจารย์ก็นั่งเดียวกันนะคุย
พระอาจารย์ตกใจไหมครับท่าน
ไม่ได้ตก
<laughs>
อาจารย์ท่านชินเสร็จแล้ว เขาไปหมดแล้วล่ะเขาขึ้นไปหมดแล้วเขาเรียกไปแล้ว ตอนนั้นเขาลงมาเขาปล่อยมาห่อข้าวสากไง <coughs> เขาเรียกกลับหมดแล้วเขาจะกลับเขาเลยมาเอาบุญกับแม่ หมาหอนมาตั้งแต่ปากแล้วนะเขาเป็นละลอกละลอกละลอกพอไปกุดแม่อ้าวมาเอาบุญเลยเอาไปเอาไปให้มากๆเอาไปให้พ่อหยุดจึกเลย
จริงเหรอแม่ จริงเหรอครับแม่
หมาหยุดเลยถามสองคืนนะคุย หาจะหอนจากนี่ไปโน่นโน่นโน่นแล้วไปหากุดแม่
เหรอโอ
แม่ก็ว่าเอาบุญไปเอาบุญไปเขาก็หยุด
้ ครับ
หมาก็เงียบกริบเลย ตีหางแดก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 แล้วก็เงียบเลย <laughs>
เหรอ
ได้ยินเสียงแม่จะจะ ทั่วเลยแหละเสียงแม่
ครับ
ได้บุญทุกที่ โอ้มาแล้วค่ะญาติเราวันนี้มาช้าหน่อยนะคะเพราะว่าเน็ตของเราไม่มาค่ะที่วัดนี้นะคะ
พายุเข้านะ
อ่า มาแล้วตอนนี้มาแล้วนะรอให้เน็ตมานะคะนี่แหละค่ะ ญาติเรา ช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มานะคะนี่แหละค่ะ กลับมารู้สึกตัวเลยค่ะ กลับมารู้สึกตัวเลยนะทำกรรมฐานกันเลยแม่มาให้กำลังใจแล้วนะวันนี้นะกลับมารู้สึกตัวเลยสร้างกำลังเลยค่ะนี่แหละเราทั้งหลายได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วสุดแสนดีค่ะนะคะนี่แหละค่ะสุดแสนดีคือได้เป็นมนุษย์นะ
พัดลมแอร์ พัดลมมันร้อน
ถ้าเราไม่ได้เป็นมนุษย์นี้หมดโอกาสนะคะญาติเรา หมดโอกาสที่จะได้ปฏิบัติ